กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
โครงการการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการป้องกันการเผชิญเหตุฉุกเฉินและสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ กับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง วัน โดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นายชัยศิริ สุภรักษ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายให้นายสมชายชัยพันธ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดโครงการการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพ ด้านการป้องกันการเผชิญเหตุฉุกเฉิน และสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันการเกิดเหตุสาธารณภัย ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ที่ได้สร้างความสูญเสียในหลายภูมิภาคของประเทศ ซึ่งในอนาคตอาจมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยโครงการการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพ ด้านการป้องกันการเผชิญเหตุฉุกเฉินและสาธารณภัย ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ มีความมุ่งหวังที่จะสร้างความรู้ ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน การเผชิญเหตุฉุกเฉิน การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การปฐมพยาบาลเบื้องต้น หลักปฏิบัติ แนวทางการกู้ภัยทางน้ำ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุช่วยเหลือผู้ประสบภัย ได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัย และปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเผชิญเหตุฉุกเฉินหรือสาธารณภัย ในเขตพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน สามร้อย คน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลอันจะส่งผลให้ประชาชนในจังหวัดอุตรดิตถ์มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำหรับโครงการดังกล่าว ผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับความรู้ สอง หลักสูตร คือ หนึ่ง หลักสูตรกฎหมาย จรรยาบรรณและความปลอดภัยในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและเผชิญเหตุฉุกเฉิน และ สอง หลักสูตร หลักปฏิบัติแนวทางการกู้ภัยทางน้ำ ซึ่งในแต่ละหลักสูตรจะแบ่งออกเป็น ห้า ฐานดังนี้ หลักสูตรกฎหมาย จรรยาบรรณและความปลอดภัยในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและเผชิญเหตุฉุกเฉิน ศูนย์ฝึก โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ แบ่งเป็น ห้า ฐาน คือ หนึ่ง ฐานการประเมินอาการผู้ป่วยผู้บาดเจ็บ สอง ฐานการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ สาม ฐานการใช้เครื่อง เอ อี ดี สี่ ฐานการยก เคลื่อนย้ายผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บแบบเร่งด่วน ห้า ฐานการกู้ภัยทางดิ่ง หลักสูตร หลักปฏิบัติแนวทางการกู้ภัยทางน้ำ ศูนย์ฝึก โรงพยาบาลค่ายพระยาพิชัยดาบหัก แบ่งเป็น ห้า ฐานคือ หนึ่ง ฐานตะโกน โยน ยื่น และนำผู้ป่วยเข้าฝั่ง สอง ฐานการช่วยเหลือชีวิตตนเองเมื่อติดในน้ำ สาม ฐานเคลื่อนย้ายผู้ป่วยข้ามลำน้ำ สี่ ฐานการดูกระแสน้ำและการนำผู้ป่วยเข้าพื้นที่อย่างปลอดภัย ห้า ฐานการดูแลผู้ป่วยและการคัดแยกผู้ป่วยในระบบ เอ็มเมิร์ส
สวัสดีครับ ผมนายภูวเมธกลเรียนนะครับ เป็นตัวแทนของอาสาสมัครกู้ภัยกู้ชีพกู้ภัยนะครับของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่ได้เข้ามาร่วมอบรมนะครับ กับโครงการดีๆของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับทางปภจังหวัดอุตรดิตถ์ครับได้จัดขึ้นนะครับเพื่อทบทวนความรู้นะครับให้กับกู้ชีพกู้ภัยในการกู้ภัยด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดิ่งก็ดีนะครับทางน้ำก็ดีนะครับโครงการนี้ก็ทำให้เกิดประโยชน์กับอาสานะครับที่ได้เข้ามาร่วมฝึกอบรมนะครับเพื่อจะต่อยอดนะครับในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ประสบภัยในเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้และหวังว่าจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ต่อไปอีกนะครับขอบคุณครับ
ผมนะครับในคนร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับองค์การบริหารหรืออบจนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อให้หน่วยงานกู้ภัยอาสาและหน่วยงานต่างๆได้ร่วมรู้จักกันและก็ได้บูรณาการในการฝึกอบรมทบทวนนะครับเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในแต่ละหน่วยงานต่างๆนะครับอยากให้จัดทุกๆปีนะครับขอบคุณมากครับนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้องค์กรกู้ภัยแล้วก็เทศบาลอบตในจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการทบทวนบทเรียนหรือว่าทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมานะครับอยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้ทุกปีนะครับเพราะว่าจะได้ทบทวน ความรู้นะครับ เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอขอบคุณโรงพยาบาลค่ายพระยาพิชัยดาบหัก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกู้ภัย กู้ชีพจังหวัดอุตรดิตถ์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ